โอ้ ม้วนดินดีมาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ แม่อยู่กับฟอร์ดเพลาเดียวครับ 6610โอ้โหอย่างไว โอ้ แม่ ไม่ธรรมดาครับ เอาสวัสดีแฟนเพจหรือยังเอาสวัสดีอีกทีนึงครับแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอา โอ้ โอ้ โอ้ยจนหันกายรอบเว้ย เอาหน้างาน ขึ้นถนนครับ โอ้โถ โอ้ เอาดินจาก นานั้นนะฮะ ข้ามคันนามาฝั่งนี้ครับผม เขาไม่ให้เอาดินฝั่งที่ผมยืนนะ คือจะเอาดินแค่ฝั่งนั้นครับ ถอยออกมาได้หัวหน้า เขาเหยียบบักแอลนะ โอ้ ใบมีดนี่ใส เหลื่อมว่าเป็นแวนซะสำหน่อย โอ้ย โอ้โถ โอ้ย แม่จังหวะบูงาอยู่ข้ามาคือเป็นตะเบิงเดี๋ยวว่า เป็นหนังญี่ปุ่นเนาะ มีดอกซากุระเฮียลงมาพร้อม ห่วยซากุระมาจากประเทศญี่ปุ่นบ่เพื่อล่ะ แมนบ่แมนก็สร้างโตบาไปพอแห้งล่ะ โดดสวบเลยเว้ย โอ้โห โอ้ย ใจนี่ยาวคักเว้ย สิเบิดละแต่บ่เบิดเฉย แบบบั้งไฟตะไลนะ ตาดตาดขึ้นไปเรื่อยแต่ว่าบ่เบิด เบิ่งนาฬิกานำเลย เที่ยงแล้วเด้ครับ ว่า เอา อย่าฟ้าวหัวหน้า คันกล้องบ่ว่างนี่ อย่าสู่ฟ้าวเซา เออ โอ้ น้ำเสียงนี่ โอ้ ใช้ได้ เสียงเพราะมากเลยครับ สำหรับใครมักฟอร์ดนี่ เอาหูฟังเสียบ ใส่ฟังเนี่ย ว่าแม่นมานั่งอยู่ปลายท่อแล้ว เสียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ ดังโหดๆ ใหญ่ๆ ยังสิบายบายไว้เลย พักแล้ว พักแล้ว เออ มันปวดหัว มันว่ามันสินอน นั่นแหละ อ่ะ พักเที่ยงก็พักเที่ยงลูกพี่ เลยเที่ยงมาเยอะแล้ว <laughs> เฮ้ยครับ ผู้สาว มาจู๋จี๋กันแล้ววะ ฟังเบิ่งจากมือแล้วนะ ไล่ให้มันสุดหน้าเท่ากันอาจารย์ อยากอายคนตัวที่มาปาไว้เครื่องเดียวยังได้เว้ย น้อยของเขาสิบ่ตรงว่าตินี่
แม่ โอ้ ตีนสิใหญ่โพด
เอา พักเบรก หัวเข่าข่อยติ โอ้ หมวดเพิ่นดำนาเพิ่นเฮ็ดจั่งใด๋ แดดฮ้อนกะด้อเว้ย คือจั่งเห็นหลังไวๆ พากันขึ้นไปกินข้าวว่างั้น โพดเกิน วันละ 400 450 อยู่บ่นี่ ดำนา ฮ้อนปาน อ้าว จอดเซามีแฮงได้หัวหน้าโดย เดี๋ยวป๋าก็จะไปเซามีแฮงคือกันแล้ว อ่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนมาถ่ายคลิปนี่ โอ้ ผมบอกเลยทำงานแบบนี้นี่เหงาเป็นเหงาเลยครับ ใกล้ผีป่าช้าเลยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับไอ้หนุ่มเบ็ดแดงนี่มีในช่องผมประจำครับ จัดให้ชมเต็มๆ จุกๆ ครับ สวัสดีครับผม